เออเดย์วันนี้น่ารักจังขอแบบหยิกหยิกหยิกตูดทิ้งนะว่ามันไส้มัน
ฮะ ทำไมเดี๋ยวนี้นายมาเกย์เนี่ย
เอ้ยมันเคี้ยวอ่ะนายดูน่ารักอ่ะช่วงเนี้ย
เกย์จังอะ ไม่หลังจากที่เราไม่ได้คุยกันนานเดี๋ยวนี้นายเกย์ขึ้นนะเนี่ยเพื่อน
โอ้โห
โอ้โห
เราก็พูดเล่นไปงั้นแหละ
ขนลุกอ่ะ
ไม่แล้ว สร้อยแล้วสร้อยที่ใส่อ่ะของแท้ป่ะ
แน่นอน
เฮ้ยเราชอบมากเลยนะเว้ย
แน่ละ ชอบสร้อยเหรอ
ชอบเดย์เออชงเฮียอะไรเนี่ย
อิว จำไม่ได้เหรอ
เขินนะเนี่ย
ขนลุกอ่ะ
ก็ได้แหละ ใครอ่ะ
เออ
คุยอะไรกันอ่ะ
เออพี่ดิม
อะ
ทำไม
เอา
เดย์ชวนเลยชวนเลย
อะไร
เออเออพี่ดีมพี่คือว่าเดี๋ยวจะเดินเดี๋ยวจะไปเที่ยวเที่ยวเล่นอ่ะก็
เออ อ๋อจะไปเดทกันสองคน
เดินเล่นอะไรเงี้ยไม่
เออไม่ เดทอะไรล่ะ
ผม จะชวนพี่ว่าพี่จะไปด้วยกันไหมเออ
<laughs>
ผมไม่มีรสนิยมแบบนี้หรอกเนี่ย
อ๋อ
เออเหมือนกันครับ
อ๋อ
ไปเดินเล่นพี่ไปเปล่า
ขนลุกตายอ่ะเออ
ไม่ไปไม่ไปพี่นัดออมไปแล้ว
เฮ้ยน่า
อุ้ยเนี่ยนักสาวเนี่ยโอ้เข้าก่อนก็พาสาวมาบ้าน
เออน่ะก็นัดไปแล้วแล้วจะพูดทำไม
อุ้ย
ร้ายกาจนะ
เนี่ย
ครั้งก่อนทำอะไรอ่ะครั้งก่อนทำอะไรวะเดย์จำได้ปะ
เออนะ
ก็นอนแล้วก็พาเขากลับบ้าน
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ยจำได้เลยว่าวันนั้นอ่ะดังตึบตับตึบตับตึบตับ
ไม่
อันนั้นคืออะไร
ไม่หั วใจผมหัวใจผมดัง
อ๋อเป็นนักเรียนยังไม่ควรเข้าใจ
อ๋อ
อ
ไหมื
ม
อ
เออ
ยืดือกพกถุง
ม
เออ
อืม
อะไร
แล้วพี่ลงมาทำไมอ่ะ
ก็จะไปหาออมนี่ไง
อ๋อ
กับเราไม่อยู่แล้วไงกับเราเขาไม่อยู่แล้วไง
แล้ว เออเดี๋ยวก็กลับมา
ใช่
แป๊บเดียวไปแป๊บเดียวไป
เออ เออ
พี่ไม่สำคัญอ่ะไม่สำคัญ
สอนขับมอไซค์ ไปสอนขับมอไซค์
ฮะ
อ๋อครับพี่ครับพี่ครับพี่ขอโทษครับ
อ๋อเอาแล้วรถมีน้ำมันเปล่า
แล้ว มี
เออดีแล้ว
แค่นี้นะ
ไม่มีอะไรถามเฉยๆครับ
ครับครับครับ
เอ้ยหน้าผากไปโดนอะไรมา
ขับรถดีครับพี่ อ๋อโดนตบครับเมื่อวาน
อ๋อขอซ้ำเลยกัน
ไม่จะทักทำไมโอ้เจ็บ
<laughs> ไปนะ
ทำเยอะๆนะ
เจพี่เอาด้วยดีครับ
ปิดไฟด้วยนะถ้าออกจากบ้านอ่ะ
ครับพี่ขอให้โชคดีครับ
ปิดให้หมดนะ
โอเคครับ
ครับ
ดูดีๆนะ
ครับ
ครับ
ไป
เออเด
ครับ
แม่งตึงเป่าบ้างนะ
โอ้โห
เออเดแล้ว
ฮะ
พี่ดีมกับอะไรนะผู้หญิงชื่ออะไรนะ
ชื่อออมชื่อออมนั้นอ่ะ
เออเขาพากันมาบ้านบ่อยปะ
อืมผมเห็นครั้งแรกนะตอนนั้น
พี่ดิ
โอ้ย
อ่ะ
ม
เฮีย
พี่ดิม
พี่ดีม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 อยู่
ดีมอยู่ไหมอ้าว
ดีไม่
ไหนวะ
ไอ้ไปไหนเนี่ย
อยู่เขาไปกับสาว
เอาละ เอาไงดีวะพี่ซอส
เออนั่นเดี๋ยวไงเดียว
แล้ว แล้วมีอะไรนะเบิ้ม
คือคนในแก๊งไอ้บอยพี่จำได้ใช่ไหมมันมาหยามถิ่นเราเว้ยพี่
เออ ฮะ
ฮะ
เขามันคือมันมาหยามยังไงอะ
มันมานั่งเลยนะพี่
ฮะ
ฮะ
โอ้โห ปวดหัวจะปวดคือมันแค่มานั่งเนี่ยนะ
ใช่
เออนั่นแหละเพราะว่าแบบพวกเราไม่ถูกกันอยู่แล้วไงแล้วแบบมานั่งเล่นเท่ากับหยามแล้วว่าถิ่นเรานะ
อืมเอามันเลยไหมพี่
เอาดิ
ตอน
อืม
เออแต่พี่ดีไม่อยู่นะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมเปิดเอง
แล้วไอเอ็กอะ
ไม่รู้อ่ะพี่
เออช่างก่อนไปเล่นแม่งเลยไปไป
อ่ะไป
ไป ไ
ไป
ไปไป
ป
ไป เอาเดี๋ยว ที่ไหนอะเอา รอก่อนดิเฮ้ยไอพวกขี้มึงไม่รอกูละโอ้ยควาย
พี่ดีมเร็วๆดิ
เออดูแล้วนะไม่สบายเหรอเนี่ย
อืมนิดนึงอะพี่
เออไม่ยอมตอบแชทเลยดูแต่ซีรีส์ที่ให้ดูไปเนี่ยดูยาวไม่ตอบเป็นไงไม่สบายเนี่ยเห็นไหม
เอาก็มาสนุกอะ
จะให้ทำอะไรนะลืมละให้สอนใช่ไหม
ใช่
อ่ะ ขึ้นมาก่อน อ่ะ คือถ้า เอ้าทำไงขับเป็นจะสอนไม่เป็นวะแบบกำเห็นไหมเห็นที่พี่กำไหมกำที่แบบจะเบรกอะแต่ไม่ต้องกำจริงๆนะก็คือ
อืมอืมอืม
คำไว้ก่อน
อืม
เออแล้วก็บิดข้างขวาค่อยๆบิดเห็นไหมค่อยๆบิดไปเรื่อย
อืม
ๆเออประคองตัวไว้ก่อนค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ะลองดู
แถวนี้มันไม่มีรถอะพี่
ไม่มีตรงนี้ถนนว่าง ก็คือแบบไม่มีรถสัญจรอะไรวะเนี่ย
อืมหนูจะปลอดภัยใช่ปะ
แบบ อย่าชนอย่างอื่นแล้วกัน
หนูจะรอดใช่ไหมอะ
รอดอยู่แล้ว <laughs> แต่พี่ไม่ซ้อนนะ
ทำไมอะ
เออค่อยๆค่อยๆบิดไงอย่าขึ้นไปปุ๊บแล้วบิดเลยนะ
โอเค
ค่อยๆค่อยๆถ้าคิดว่า แบบมันไวเกินก็ค่อยๆกำเบรกเอาก็ได้ หรือว่าค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยมือขวาออกอะไรเงี้ย
อืม
งงไหมไม่รู้จะอธิบายไงเอาลองขึ้นดู
หนูจะไม่ตายจริงใช่ไหมอะ
ถ้าตายพี่ก็หาแฟนใหม่ไง
โอ้ยบ้าเหรอ
เอาขึ้นขึ้นขึ้นเอาลองขับลองขับ ค่อยๆนะ รถพี่ซื้อมาแพงนะห่วงรถนะไม่ใช่อะไร
โอเค โอ้ไม่ห่วงหนูเลยเหรอ
หยอก หยอกหยอกหยอกเอาค่อยๆขับค่อยๆขับค่อยๆบิด
ค่อย
เออเออเออ อย่างนั้นแหละ มันก็ค่อยๆไปอ่ะเออแต่อย่างเงี้ยเริ่มได้ดีถือว่าเริ่มได้ดี นี่ลองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ พี่ลองซ้อนดูดีไหม
ๆซ้อน
จริงๆอ่ะเริ่มขับอ่ะไม่ต้องซ้อนก็ดีนะแบบลองขับไปก่อนพอชินแล้วปุ๊บค่อยให้ซ้อน
ก็เผื่อ <coughs> ถ้าหนูล้มพี่ได้เนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ เอาจ่ายแค่ค่าซ่อมรถก็พอไม่ต้องค่าตัวพี่หรอกนะ
อ๋อ
รถพี่ซื้อมาแพงนะออม อย่านะ
แล้วก็คือพี่ห่วงรถมากกว่าห่วงหนู
ใช่ไม่ใช่ <laughs> ซ้อนซ้อนซ้อนไปไปไป ค่อยๆทีนี้ลองไปไปเร็วๆแต่ไม่ต้องเร็วมาก เฮ้ยไปคลองดีๆดิจะเอียงทำไมนะ อ่ะ
ฮะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะลองเอ้ยเฮ้ยลอง ยูเทิร์น return ไปแบบกลับอะ
หนูจะไม่ชนกำแพงข้างใช่ไหมอ่ะ
พี่ลงก่อน
เอ้า
ค่อยๆเอียงไปเรื่อยๆค่อยๆ เอ้ยเอาถอยถอยถอย ถอยถอยแล้วถอยถอยเออแล้วก็เลี้ยวขวาต่อเลย ไปค่อยๆเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นเฮ้ยรถกู
พี่ห่วงหนูไหมพี่
อ๋ออ๋อ ตรงไปตรงไป
ไม่ขับ
อ้าวไม่เจ็บใช่ไหม
เช้าไปแล้ว
เอามาเอาดีๆแล้วพี่แค่แกล้งเฉยๆเออมันต้องกดดันไงมันถึงจะกล้าไอ้นี่จะกล้าขับไง
แกล้งหรือคิดจริงเหอะ
แกล้งเออ ถ้าไม่แกล้งพี่ก็คงห่วงรถแล้วไม่ให้ขับแล้วจริงไหม
ไม่จริง
จริง ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วขับไปเลย ซ้อนไป
อะ
ค่อยๆดิ ถ้าคิดว่าประคองอยู่ก็ลองบิดเร็วๆดูเลย เอออย่างนั้นแหละ เอ้ยมันชิดในเกินไป กลางๆหน่อย เอ้ย กลัวตายอ่ะ ลองเลี้ยวขวาแล้วลองไปจอดข้างในเห็นไหม นั่นน่ะ ร้านขนมปังอ่ะเอ้ยอย่าชน ไป จอดข้างในเลยก็ได้ไปจอดข้างใน ค่อยๆค่อยๆอย่าเบิ้ลนะ อย่านะ ไป อ่ะคิดว่าจอดได้ยัง เออจอดซะสวยด้วย เออ ดีแล้วเดี๋ยวถนนใหญ่เลยไหมข้ามขั้นไปเลยไม่ต้องชินหรอก เอาไหมเจอกับรถจริงไปเลย ทำไมอ่ะกลัว ไป
หนูว่านะ
ว่าไง
ถ้าเกิดให้หนูไปขับถนนใหญ่อะ น่าจะออกข่าวหน้าหนึ่งอะ
<laughs> รถพี่นะแบบรถที่แพงที่สุดอะไรอย่างงี้ร่วง
อืมศพเด็กสองคนเลยอะ
ไม่ออมคนเดียวดิ
ฮะ
<laughs> เอาไปจะไปไหนต่อ หรือว่าจะลองฝึกขับอีก
อืมไม่รู้อะ ไม่ฝึกแล้ว
ไปเล่นริมน้ำไหม เดินเล่น
อืมก็ได้นะ
ไป เนี่ยมันก็ขับไม่ยากหรอกเนี่ยแค่อย่างนี้เองเนี่ย
ก็พี่ขับเป็นน่ะ
โอ้ยยังเกือบแล้วเกือบแล้ว
บอกไม่ยากไง
<laughs> ไม่เมื่อกี้ประมาทไงแต่อย่าประมาทนะ เวลาขับรถอะ
เย้
ยังไงก็ต้องระวังอยู่ดีอะถึงเราไม่ประมาทเขาก็ประมาท ก็ดูค่อยๆดูรถไปอย่างเจอหมูเงี้ยก็ล็อกหลบอย่างนี้ไง เออ งงไหมน่ะ
หมูมาได้ไงอะ
เออนั่นดิกูก็งงเหมือนกัน
เฮ้ยไหนวะดี
เฮ้ยไหน
นี่ปะ
หน้า
เออไอเนี่ยแหละ
ไอ้หนุ่ม
เอ้ยลุก
มานี่ดิ
มานี่ดิมา
มานี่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  ของกว้างดิล้อมดิล้อมดิล้อมล้อม
เออ
ไอเดถามไป
อันนี้
อ่ะ
มึงมาทำอะไรที่นี่
ผม
งานอะไร
นั่งเฉย
แกไม่รู้เหรอนี่ถิ่นใคร
ๆก็รู้จะมานั่งไหม อันนี้ถิ่นใคร
สัตว์มึงเล่นมาดิ
โอ๊ย
เออ
คนที่มึง
นั่ง
กระทืบดิกระทืบดิกระทืบดิ
ลุกมัน
ดิ
ลากไปดิลากไปดิ
กระทืบมันดิเอาให้ตาย
ไปนู่น
คือมึงไม่รู้ใช่ไหมว่าที่ถิ่นใครไอ้นะเล่นเหี้ยอะไรก็
ที่หัวหน้าแก๊งมึงมากระทืบอ่ะ
โอ้โหแม่งกระทืบดิ
ตี
มึงไปล่ะมาดิมึงสวนเหรอมึงสวนกู
โอ้ยสวน
ส่งมึงมาเหรอ
เดี๋ยว
ใคร
เฮ้ย
เหี้ยแม่งไม่รู้ว่าที่ถิ่นใครไอ้สัตว์
พอหยุดหยุด
อะไร อะไรอะไร
ทำอะไรกันเนี่ย
เอ้าก็เอ้า ก็เห็นนี่
เอ้าหนีไปแล้ว
จะห้ามทำไมเนี่ย
นั่นดิ
โอ้ยแล้ว ถ้าไปดีมเขารู้อ่ะเขาไม่พอใจแน่ๆมึงไปลุมพวกเขาอย่างเงี้ย
ไม่ก็นี่ถิ่นเราไงก็เขาเข้ามา
อ่ะ
ยุ่งกับถิ่นเรา
อ่ะอันนี้คือถิ่นเราแต่เขาก็มานั่งเฉยๆไหม เขาก็ไม่ได้จะมาอะไรกระบุกลุกที่เราซะหน่อยเขาไม่ได้จะมาพังเก้าอี้เขาไม่ได้จะมาพังสนามเด็กเล่นมึงซะหน่อย กูพูดมีเหตุผลไหม
แต่มันก็ไม่ได้อ่ะ
เออศักดิ์ศรีนะเว้ยศักดิ์ศรีนะเว้ย
รู้ แต่แบบเขาก็มานั่งเฉยๆไหมวะ
ไม่เมื่อกี้กูเห็นเว้ย แม่งพี่แกเอาเท้าอะแม่งเหยียบหินเรานะเว้ยยอมได้ไงอะ
มันแค่หิน
เฮียเราเหยียบได้คนเดียวนะเว้ยที่นี่อะ
รู้
เออช่างเลยมันหนีไปแล้วอะดิไปนู่น
เออปล่อยมันไป
เพราะมึงเลย เฮียเลี้ยงข้าวกูเลย เลี้ยงข้าวกูแน่
ก็ไปลุมเขาว่ามึงทำไมวะ
เดี๋ยว
ไม่กูไม่ได้ลุมเขาเรียกว่าเข้าแบบต่อเนื่อง
ไหนๆก็มาแล้วอะไปเล่นกันดีกว่า
โอ้โห
โอ้โห
ซอฟเพื่อนมันกินไปไหม
เดี๋ยวเมื่อกี้เราเพิ่งถือไม้มานะ
เอาไปแล้วเอาไปดูแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้ว
เล่นนี้แหละ
เออ
ติงตองละ
ไปเล่นกันดีกว่า
ไม่คือแบบ พวกมึงติงตองคนไปใหญ่แล้วแบบเนี้ยดูเล่นเหมือนเด็กอ่ะ
เล่นเหมือนเด็ก
เฮ้ยเล่นหวานหวานดีกว่า ไอเอ็กเป็นข้อหาห้าไหม
เอ้า
เอ็กเป็นเลย
นี่แปะ
เฮ้ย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 เป็นไอเดเป็นไอเดเป็น
เรื่องแปะไอ้นี่ฟึ๊บ
ไอเป็นเฮ้ยหลบจุกหลังต้นไม้อ่ะเฮ้ย
โอ้ย
พี่ซอส
อย่าไปได้ดิ
พี่ซอสเป็น
มาดิก็มาดิก็มาดิ
ไอ้ติ๊งตองก็ตอนไหนเนี่ยเฮ้ยเอ้ยใครเป็นน่ะใครเป็นน่ะมองไม่ทันหลบ
เดเป็น
จุกกูจุกนะ กูจุกนะ
มีซอสเป็นมีซอส
พี่ดิม
อืม
หนูไว้นะ อยากได้ร่มสีแดงอ่ะ
แบบในซีรีส์อะนะ
ใช่ใช่หนูว่ามันสวยดีอ่ะ
โอ้ยติดเกินไปแล้วเนี่ยบอกแล้วว่าอย่าดู
เอ้าก็มันสนุกอ่ะ
เนี่ยติดพระเอกอ่ะ
พระเอกเหรอ
เนี่ยเห็นไหม โอ้
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้ไม่น่าให้ดูเลยแล้วก็ไม่ยอมตอบแชทไม่ยอมอะไรเลย
ไม่รู้ไม่รู้ก็พี่แนะนำมาเองอ่ะ
ก็อยากให้ดูว่าเห็นชอบจิ้งจอกเหมือนกันไม่คิดว่าจะชอบพระเอกไง
อ๋อ
โอ้
ชอบน้องก็แหละ
ฮะ
น้องพระเอก
อีรังอะนะ
อืม
ก็โอเคก็ได้
เอ้าเป็นไรเนี่ย
สรุป G R R นะ ชื่อจำดูไม่ได้ดูนานมากแล้วอะ นางเอกสรุป
ชื่อจีอึม
G เอาดีๆดีสรุปอาอึมนี่เป็นชาติก่อนใช่ไหมหรือ
ใช่ชาติก่อน GR ชาติปัจจุบัน
แล้ว G อึมนี่คือปัจจุบัน
ไม่ใช่ G ก็พี่ถามว่า GR หรือ R อึมหนูก็เลยเอารวมกันเลย
โอ้
ใช่เหรอ
ไม่ได้นี่เออดูถึงตอนไหนแล้วเนี่ย
อืมถึงตอน9อ่ะ
ตอน9
ใช่
ที่ ถึงตอนนี้ยังอะที่ GR เอาลูกแก้วจิ้งจอกไปให้กับไอ้ใครจำชื่อไม่ได้แล้วเหมือนกัน
ไอคนที่ทำนายดวงอะนะ
เออเออเออ
ไอผ่านมานานแล้วอันนี้ถึงตอนที่
อันนั้น ผ่านมานานแล้วเหรอ
มันโดนจับไออะไรไอวิญญาณความมืดอะไรนั่นอะ
อ๋อ คือคืนดีกับ ไออีรังกับอียอนคืนดีกันแล้วใช่ไหม หรือว่าตอนนั้นอียอนตายแล้วอุ๊ย
spoil เหรอ
<laughs> ไม่ได้ spoil พูดเล่นมันไม่ตายเออ
อืม
แต่ก็ อิมูกีเออไม่พูดดีกว่า
อย่า
อ่า
ถ้าพูดอีกหนูงอนนะ
อ่า ว่าแต่
หึ
ไป กินไอ้นี่ไหมเขาเรียกว่าอะไรอะมาม่าของเกาหลีอะรามยอนอะไปปะ กินที่บ้าน
อืมก็ได้นะ
ไม่รู้ความหมายว่าหมายถึงอะไร
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไม่รู้อะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแบบพี่ไปดูพวกซีรีส์เกาหลีมาเยอะๆอะเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะชวนอีกคนนึงอะหรือชวนคนที่ชอบหรือชวน คนที่แอบชอบอะไรเงี้ยชวนไปกินรามยอนที่บ้านอะเท่ากับว่าขอเป็นแฟน
ใช่เหรอ
อืม ไปไหม
ไปก็ได้
แต่เป็นแฟนกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอไปทำไม
ก็ใช่อ่ะเอาหนูไม่ไปแล้วหนูไปกับคุณ
<laughs> เอาไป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 อันนี้จะถ่ายรูปอะไรไหมหรือว่าจะกลับเลย
อืมไม่อ่ะกลับเลยดีกว่า
โอเคไป สรุป GR หรือ R
นี่พี่ไม่จบเหรอ
โอ้ย
เอ้ย
ทีหลังพวกมึงก็อย่าทำอะไรอย่างนั้นอีกเข้าใจปะ
โอ
เดี๋ยวพี่ดิมรู้เข้ามึงก็แย่อีก
้น่า
ช่วยไม่ได
เอาหน้าเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วช่างมันเถอะหน้านะ
้
อืม
แล้วก็กลับบ้านไป
อืม
เออ
อืมไว้เจอกันไว้เจอกัน
โอเคเจอกันไหม เจอกันเจอกันเจอกัน
เจอกันกลับบ้านดีกลับบ้านดี
ไปไปไปกลับบ้านกัน
เออ ไม่ถึงบ้านแล้วโว้ย
อ๋อถึงบ้านแล้วเหรอ
เออนี่บ้านผม
ไปกลับบ้านดี
แกเมาอะไรอ่ะ
ไม่
ไป
เออ
พวกเรากลับบ้านดีเจนเอ็กเจน
ไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เออเออเจอกัน
เจอกันเจอกันเจอกัน
บายบาย
กลับกันกลับ
เฮ้ย
เออ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าสีว่ะ
อยากกินปิ้งย่างมากกว่า
เออ
ไปดิ
เออ
เลี้ยงนะ
เลี้ยงดิเลี้ยง
ลูกภาษีชื่ออะไรนะ
ฮะ
ฮะ
ลูกภาษีชื่ออะไรนะ
มึงเอ๋ออะไรเนี่ย
ไปจีบเขาเหรอ
เอา ไม่
ไปยังวะ
เออเดินชนเสา
ไปแล้วไปแล้ว อ่า พี่นนท์
หืม
เฮ้ยเป็นไงบ้างอะ
เออเจ็บดิ
ที่โดนลุมกระทืบอะ เจ็บใช่ไหมเออเดี๋ยวพามาทำแผลมา
ไม่มีใครมาเลยเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงคนเนี่ยโวยวายข้างนอกดูดิ
ไม่มีไม่มีกลับไปแล้ว เอ้ยไม่มีไม่มีกลับไปหมดแล้วกลับไปหมดแล้วเออ
แน่ใจนะ โอเค
เออไปไป
ไปไม่ได้จริงอ่ะ
เออ
เฮ้ยมายังวะ
เฮ้ยมาแล้วนี่ โอ้ย
โอ้ช้าโคตร
อ่ะ มันอยู่ในห้องเก็บของเอามา โอ้โหช้ำเลยมา
อืม เออแล้ว เราจะตีกันไปอีกนานไหมวะ
ไม่รู้ดิ เราก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะ
คือ อืมคิดว่าเอาจริงเราก็ไม่ต้องตีกันตลอดก็ได้นะ แบบ
ใช่
ทำไมวะทำไมเราต้องตีกันวะ เอาจริงคิดว่าเป็นพันธมิตรก็ไม่ได้แย่นะเว้ยใช่ปะ
อืม
มันก็ดีกว่าการเป็นศัตรูกันอีก
ก็จริง อ๋อ
ในหลายๆเรื่องอะ
ก็
ได้แบบถ้าเราเป็นพันธมิตรกันใช่ไหมก็แบบได้ช่วยเหลือกันไม่ต้องมาเที่ยวแบบแบ่งถิ่นฐานกันอยู่แบบเอ้ยนี่เขตใครเขตมันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่ไหม เออ พอมาแบ่งกันอย่างเงี้ยแล้วแบบ
แป๊บนึงแป๊บนึงอยู่นิ่งแผลไม่ขยับ
โอ้โหย
อะไรคือแผลขยับวะช่างมันเถอะ
เออคือแบบ พอเราแบ่งถิ่นฐานอย่างเงี้ยเอออย่างเคสเนี้ยอะ นั่งเฉยๆไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็โดนเออ นี่ถ้าไม่ได้มาห้ามนี่ตายแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ได้ไปงานศพเลยแหละ
แน่นอนอ่ะ
เออเป็นชายชุดดำเลยเทสดี
ก็คือพี่แค่ไปนั่งเฉยๆใช่ปะล่ะ แค่ไปนั่งเฉยๆมันก็ไม่รู้แล้ว
อืมไม่ได้จะไปทำอะไรก็แบบไปนั่งเฉยๆรอคนมาเฉย
อืม
แล้วก็แบบอยู่ดีๆก็โดนลุมเออคิดว่าไงลองไปเสนอดูป่ะล่ะว่าแบบ พันธมิตรอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่น่าได้อะใช่ป่ะล่ะ
อืม เออก็ไม่น่าได้โอเค
อืมคุกกี้อร่อยดีนะ
การเสร็จแล้ว เออก็อร่อยดีอะมันค้างคืนมา3 วันแล้ว
โหยเชี่ยไอ้กู ตายแล้ว บอกช้ายังไงกินไปสองอันแล้ว
ไม่เป็นไรกินได้ผมซีนไว้อยู่เห็นปะ
อ๋อลิมูซีน
พี่กินซีนเข้าไปปะเนี่ย
ที่เป็นรถ
อันนั้นลิมูซีน
อ๋อ อ๋อโอเค
เออ
เออนั่นแหละก็
อะไรวะเนี่ย
ถ้าเราเป็นพันธมิตรกันก็น่าจะดีกว่านี้เนาะเราคงจะ
อืม
สงบสุขกว่านี้เราแบบไม่ต้องเที่ยวแบบทำตัว ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่ต้องเจ็บตัวฟรีอย่างนี้ด้วย
อืม เออ
อืมคิดว่าไงอ่ะ
ก็จริง ก็คิดอย่างนั้นแหละ
เราลองแบบ สัมพันธ์ทำไมติดดูไหม
มันคิดว่ามันก็เกินไปอะบางทีที่ผมคิดอะ
อืมแต่เราก็ทำมันก็ได้อะเนาะเราไม่สามารถแบบไปบังคับให้เขาแบบดีกันได้อะ
เขาอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆอะนะ อืม
เออเราต้องแบบมีหลายปัจจัยหลายเหตุผลนะเนาะถูกไหม
อืมใช่
อืม แต่ก็คิดแหละว่าสักวันหนึ่งก็คงจะ สามารถเป็นพันธมิตรกันได้นะหวังว่านะคงจะอาจคงหวังว่าจะไม่มีใครได้อาบเลือดจนต้องไปงานศพหรอกเนาะ
อืมโอ้โหงั้นน่ะ
อืมเราต้องสัมพันธไมตรีกันเยอะ
ผมก็อยากให้มันสงบเหมือนกันนะ
ๆอืม
รู้สึกว่าอยู่แบบนี้แล้วมัน ลางสังหรณ์ไม่ดี
โอ้โหปวดท้อง
เอาไปเลย โอ้ย
โอ้
โอ้ ปวดขี้ซะแล้วอ่ะไปดู
และเธอมีฉันตอนนี้ในวันที่เธอไม่เหลือใคร
บางทีก็รู้สึกดาวตอนที่อยู่คนเดียว ปิดไฟแล้วหลับตาคิดในหัววนเวียน มันก็น่าจะคงมีเพียงแค่เปิดเพลงเพื่อฮิวแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราฟังแล้วเพื่อชิลก็คิดว่าการอยู่คนเดียวเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ปล่อยความรู้สึกโศกเศร้าไปให้ความมืดชี้จุด เปิดเพลงเศร้าๆเป็นเพื่อนข้างกายให้ฮิวเราไว้ แล้วเพลงก็คงจะบอกว่าเธอยังมีฉันนะและให้เธอจำเอาไว้ และมันก็ฮิวได้จริง แต่ไม่สามารถให้ลืม ถ้าความทุกข์มันมีจริง เอาไปเลยฉันให้คืน เพราะฉันไม่ต้องการมันและฉันมีสิ่งที่ฉันต้องทำไม่มีเวลามานั่งตัดพ้อมานั่งบั่นทอนเพราะฉันเบื่อแล้วที่ฉันต้องจำ ใช่ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแค่วันนี้ไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นจงปล่อยผ่าน ไปและเริ่มต้นใหม่ในวันข้างหน้าเพราะมันเป็นวันของเรา It's get it
ก็ขอให้เธอได้เจอในสิ่งที่ดี ก็คงเป็นตัวฉันนั้นที่จำเรื่องราวไม่ได้เลย จะอยู่กับเธอเสมอในวันที่เธอนั้นเดียวดายและเธอมีฉันตอนนี้ในวันที่เธอไม่เหลือใคร
ตอนนี้เธอกำลังเหนื่อยใช่ไหม แต่เธอรู้บ้างไหมว่าเธอน่ะเก่งที่สุดแล้ว แล้วไม่ต้องไปตัดพ้อว่าตัวเองไม่ดี ลองมองนึกดีๆ แล้วเธอจงจำให้ดี อย่าไปคิดว่าเธอโดดเดี่ยวแล้วไม่มีใครรัก เธอยังมีคนรอบตัวคอยห่วงคอยให้ไปพัก และเธอจงจำเอาไว้ซะนะว่าทุกคนนั้นมีคุณค่า เพราะฉะนั้นจงอยู่ต่อเพื่อวันข้างหน้า และถ้าวันนี้เป็นวันเกิดเธอฉันขออวยพรหน่อยนะ พี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟัดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่แรปแต่เป็นเพราะความน่ารักมันกระจายพี่รับรองได้เลยว่าอยู่กับพี่น้องจะปลอด